การเลือกรองเท้านะครับถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ เพราะว่ารองเท้านะครับที่ไม่เหมาะสมกับรูปเท้าเนี่ยอาจจะทำให้แรงกระแทกจากการเดินหรือว่าวิ่งกระจายไม่ดีนะครับ ส่งผลให้กล้ามเนื้อข้อเท้าเข่าแล้วก็หลังต้องทำงานชดเชยนะครับ มากเกินไป จนเกิดอาการล้าหรือว่ามีปัญหาการบาดเจ็บเรื้อรังในระยะยาวได้นะครับ โดยปกตินะครับ รูปเท้าคนเราเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบหลักๆนะครับ 1 ก็คือเท้าแบน ฝ่าเท้าเนี่ยจะสัมผัสพื้นเกือบทั้งหมดนะครับ แรงกดเนี่ยก็คือมักจะลงที่ส้นเท้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นนะครับควรเลือกรองเท้าที่มี Arch Support นะครับหรือพื้นรองรับอุ้งเท้านะครับ เพื่อที่จะช่วยกระจายน้ำหนักให้สมดุล 2 ก็คือเท้าปกตินะครับ คืออุ้งเท้าเนี่ยจะมีความโค้งพอดีนะครับ แรงกดกระจายเนี่ยจะสมดุลทั่วกับฝ่าเท้านะครับ เหมาะมากกับรองเท้าแบบ cushion นะครับ หรือว่า neutral running shoe นะครับ แล้วก็แบบที่ 3 นั่นก็คือแบบเท้าโก่งนะครับ คืออุ้งเท้าเนี่ยจะสูงน้ำหนักเนี่ยเวลาลงนะครับ คือจะลงเฉพาะส้นแล้วก็ปลายเท้า ดังนั้นนะครับก็คือต้องควรเลือกรองเท้านะครับ ที่มีลักษณะพื้นนุ่มนะครับ ดูดซับแบบแรงกระแทกได้ดีนะครับ เพื่อลดแรงสะเทือนนะครับ ที่อาจจะส่ง ต่อนะครับ ถึงข้อเข่าแล้วก็หลังได้ รองเท้าที่ดีนะครับ ไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องช่วยให้กล้ามเนื้อ ข้อเท้า เข่าแล้วก็หลังทำงานอย่างสมดุลนะครับ แล้วก็ลดภาระของร่างกายนะครับ ในทุกก้าว